ส่วนชัดข่าวเที่ยงช่วงแรกนี้นะคะไปติดตามความคืบหน้าเกี่ยวกับประเด็นที่ไปพบหลุมศพหลายสิบหลุมนะคะบนเขาแก้วในพื้นที่จังหวัดสงขลากันก่อนเลยนะคะซึ่งวันนี้ค่ะรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้จัดประชุมชุดสืบสวนในคดีค้ามนุษย์ชาวโรฮิงญาที่สถานีตำรวจภูธรหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะขณะที่เจ้าหน้าที่ค่ะก็เตรียมเข้าพิสูจน์ทราบจำนวนศพอีกจำนวน9หลุมด้วยกันนะคะที่พบที่ใกล้ๆจุดเดิมค่ะแต่ว่าเป็นเชิงเขาแก้วนะคะคุณดารินหอวัฒนกุลผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากจังหวัดสงขลาค่ะเชิญค่ะคุณดารินคะ
ค่ะรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะก็เปิดศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรภาค 8 และภาค 9 ที่จะร่วมกันในการแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ในพื้นที่ค่ะโดยจะเน้นทั้งการสืบสวนและก็การปราบปรามคู่ขนานพร้อมกันค่ะ พลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติประชุมชุดสืบสวนตำรวจภูธรภาค 8 และภาค 9 ทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับการคลี่คลายคดีขบวนการค้ามนุษย์ชาวโรฮิงญาหลังแบ่งมอบงานให้แต่ละฝ่ายไปดำเนินการซึ่งคดีนี้เป็นการขยายผลต่อเนื่องมาจากคดีเรียกค่าไถ่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชจนนำไปสู่การตรวจพบแหล่งพักพิงชาวโรฮิงญาบนเทือกเขาแก้วตำบลประดังเบซาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาโดยไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนรับฟังการประชุมโดยหลังการประชุมนะคะรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้แถลงข่าวนะคะโดยกล่าวว่าได้มีการเปิดศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรภาค 8 และภาค 9 เพื่อบูรณาการทำงานร่วมกันในการแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ทั้งการคลี่คลายคดีต่างๆการขยายผลและก็ทั้งการสืบสวนและการปราบปรามโดยจะมีการแถลงข่าวทุกวันในเวลา 9 นาฬิกาค่ะขณะที่ความคืบหน้าทางคดีนะคะหลังจากที่มีการออกหมายจับผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้องกับขบวนการค้ามนุษย์ไปแล้ว 8 คนในข้อหาร่วมกันค้ามนุษย์หน่วงเหนี่ยวกักขังและเรียกค่าไถ่จนถึงขณะนี้ตำรวจสามารถควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งจากการเข้าจับกุมและมีผู้ต้องหาที่มามอบตัวรวมทั้งหมด 5 คนค่ะแต่ในส่วนรายละเอียดต่างๆนะคะรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติปฏิเสธที่จะเปิดเผยเนื่องจากเกรงว่าจะกระทบรูปคดีและยืนยันว่าจนถึงขณะนี้ยังไม่มีการออกหมายจับผู้ต้องหาเพิ่มเติม สำหรับในส่วนของผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับและถูกควบคุมตัวได้แล้ว 5 คนนะคะก็ประกอบไปด้วยนายอาสันอินทธนูสมาชิกสภาเทศบาลตำบลประดังเบซานายร่อเอสนยาแหละผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนายอาหลีล่าเมาะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนายอันวาสัญชาติพม่าซึ่งเป็นผู้ต้องหาจากคดีเรียกค่าไถ่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชด้วยนะคะนายย่าหลีเข็มผู้ใหญ่บ้านหมู่ 8 บ้านตะโละซึ่งมีรายงานข่าวว่าในส่วนของนายร่อเอและนายอาหลีให้การรับสารภาพแล้วโดยขณะนี้ยังเหลือผู้ต้องหาที่ยังหลบหนี 3 คน คือนายประสิทธิ์เหลมเละรองนายกเทศบาลตำบลประดังเบซานายภัคพลเบลล่าเตะและนายเจริญทองแดงที่ยังคงหลบหนีอยู่ทั้งนี้จากข้อมูลการสืบสวนนะคะระบุว่านายประสิทธิ์เคยถูกออกหมายจับคดีในลักษณะนี้มาแล้วในข้อหาให้ที่พักพิงชาวโรฮิงญาเมื่อปี 2556 แต่ว่าในครั้งนั้นอัยการมีความเห็นไม่สั่งฟ้องโดยมีรายงานว่าขณะนี้มีผู้ต้องหาบางรายนะคะที่ยังหลบหนีอยู่ได้ติดต่อเข้ามาทางเจ้าหน้าที่แต่ยังอยู่ระหว่างการเจรจาค่ะ ค่ะหลังจากเสร็จสิ้นการประชุมแล้วนะคะทางด้านของรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้เดินทางลงพื้นที่จังหวัดสตูลค่ะเพื่อที่จะมอบนโยบายให้กับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในเรื่องของการปฏิบัติงานการแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์นะคะก่อนที่จะมีการไปตรวจแหล่งพักพิงชาวโรฮิงญาที่เกาะปูลูซึ่งจังหวัดสตูลก็ทางรองผู้บัญชาการนะคะก็ระบุว่าถือว่าเป็นต้นทางก่อนที่จะมีการเคลื่อนชาวโรฮิงญามาที่จังหวัดสงขลาค่ะ darin หอวัฒนกุลข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดสงขลาค่ะ
ขอบคุณคุณดารินนะคะโดยสรุปเรื่องของการออกหมายจับสำหรับคดีค้ามนุษย์ชาวโรฮิงญาในพื้นที่จังหวัดสงขลานะคะตอนนี้ค่ะออกหมายจับไปแล้ว8คนนะคะสามารถจับกุมตัวได้5คนตอนนี้อีก3คนยังคงหลบหนีนะคะส่วนช่วงบ่ายของวันนี้ค่ะจะมีการลงพื้นที่ในจังหวัดสตูลนะคะซึ่งถือว่าเป็นจังหวัดใหม่อีกจังหวัดหนึ่งนะคะที่เป็นจุดที่ชาวโรฮิงญาจะขึ้นเรือมาจากจุดนี้เพราะว่าง่ายต่อการเข้ามาหลังจากที่ก่อนหน้านี้เป็นจังหวัดระนองค่ะ
ครับ